สวัสดีครับพี่น้อง พอกันอีกที่เก้าเนาะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ พามาเบิ่งบ่อกบพี่น้อง ผมก็เฮ็ดแล้วพี่ใหม่นี่ พูนบ่อเก่าพี่น้อง <laughs> บ่อเก่าสำหรับเพาะลูกออดเออสำหรับลูกออด นะครับให้ลูกออดอยู่ทั้งพุ่น อันนี้ เทกบน้อยอยู่พี่น้องตักลูกออด ตักลูกออดจากทั้งพุ่นมาไว้ทั้งพี่พี่น้องเห็นป่ะนี่ตักมาไว้แล้วนี่ เต็มเลยนี่ บ่ละจักพันบุนี่สี่พันห้าพันบุ ทำนี่สี่คูณหก สี่คูณสองใส่ใส่บ่ละห้าพันผมใส่ไปตอนนี้ มันไม่มีหม่องอยู่นะพี่น้องเต็มอัดแน่นติ๊กเลย เห็นป่ะพี่น้องตามมือใหญ่ไว้ไว้ ไปเบิ่งไกลๆ พุ่นน่ะ เห็นป่ะครับพุ่นน่ะ ใหญ่อากลากเลยพุ่นน่ะ ปาดกบมาได้ทีไม่ตัวอย่างงี้ ชุดแรกขึ้นอยู่ผมประมาณว่าสามหมื่น สามหมื่นตัวนะครับ แต่หากระช่างหกกระช่าง แต่ทั้งหมดหกกระช่างหกห้าสามสิบประมาณสามหมื่นตัวนะ นี่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปนะครับนี่ เห็นบ่นี่ ยางร่องนะพี่น้องใส่เกือบ <laughs> ที่เขาเจ้าตัดเกือบนะพี่น้องเป็นแผ่นเกือบแผ่นเกือบหนูมาใส่ไว้นะครับใส่ข้างล่าง แล้วนางโคมหมวกขี้เมียยังมาแรงเย็นอากาศเย็นดีนะครับ ตัวนี้ป่ะพี่น้องนี่ บาทห้าสิบตังค์พี่น้อง ตรง ที่แรกตัวละบาทมันเป็นบาทห้าสิบตังค์นะมันใหญ่แหละพี่น้อง ว่าโดนได้ไงเข้าเดียว นะครับ นี่ แป๊บเดียวเผือว่าได้ใหญ่รถนะครับ ใครที่จองก็มาจองเด้อพี่น้องเด้อทุน อากลากอยู่นะ นั่นบ่อหนึ่ง อันนี้บ่อแรกนะครับนี่ เป็นบ่อที่สองพี่น้อง ของเฮ็ดแล้วมันนี่มดมือมันเล่นเฮ็ดแต่บ่อกบนี่ละ เพอชุดที่สองมันกำลังขึ้นนะครับ ดูนะ เห็นบ่พี่น้องนี่ เต็มเลยหกหกกระชังบ่อที่สองนี่มีหกกระชัง กำลังเปิดน้ำกำลังปรับปรุงอยู่นะครับนี่ ดินแดงครึ่งยางอ้อมให้อาหาร ย่ำให้อาหารก็ให้ตรงนี้นะครับนี่ง่ายๆนี่นี่ เปิดปั๊บให้เลยนี่ยืนอยู่ขั้นแท้นะครับ ย้อนไว้ไว้ไว้ลงเลยไม่ต้องลงน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจัดระเบียบตรงนี้ไหมก่อนนั้นเป็นหก หกคือกันนะครับหกกระชังคือกัน นะครับ อันนี้ก็คือกันนี่ เต็มกันนี่พี่น้องนี่บ้อนนี่ช่างนี่ ตอนนั้นมันลื้อแล้วนะครับ เอาไปส่ง เอฟ ซี แล้ว ส่งลูกค้าแล้วครับมันสั่งแล้วก็ไปส่งคนแล้ว นี่น้ำไหลนะครับ เปิดน้ำลงไหล พูนสอดออกพุ่นนะครับ ปล่อยไหลลงพุ่นแล้วสวนลงทงหน้าพุ่นพี่น้องพูนปลาไผ่พุ่น ระบายลงพุ่นครับนี่ อันนี้ของก็แล้ววันนี้นะพี่น้องของมือมันเว้นนี่ บ่สั่งเวียกยังเห็นแตะกระช่าง ห่างกระช่างนี่ตัดตัดไม้ตัดนั่นที่นี่มัดมือนะครับ นี่เห็นที่สองคนนะครับหกกระช่าง หกห้าสามสิบไปสามหมื่นเลยนี่บอนนี่สามหมื่นตัวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไว้นะครับมืออื่นตักใส่เลย เพียลากฟ้าพี่น้องมูที่ตักใส่เพีย เต็มอยู่พี่น้องเห็นบ่ นี่มันจักหมื่นเลยนี่ เพื่อไอ้ผมว่าย่างต่ำกว่าหมื่นหาสิ ขึ้นมากคักขึ้นมาแน่เนาะเพื่อ ค่อยสายย่างนี่เด้อพี่น้องนี่ พอมาจากพยัคฆ์ เมียมาจากไอ้ นครพนมนี่ค่อยสายเรียบร้อยครับแข็งแรงขนาดเลยว่ามีตาย มึงแน่พี่น้องมึงใกล้ๆ บ่มีแพ้กับว่าจะอยู่ได้ไหมพี่น้องเนี่ย <laughs> พวกมัน พวกลูกอ่อนพวกอย่างที่มากัดมันบ่มีเลย มันเป็นมันบ่กัดมันกัดบ่ทันมันแข็งแรงนะครับ เห็นบ่บ่ให้ตายตะกี้ตายเลยตะกี้มันบ่แข็งแรงปานใด นี่มันแข็งแรงคักนะครับ มันใหญ่แล้วมันได้แข็งแรงนะครับ น้ำเขียวๆเห็นบ่พี่น้อง งามเลย โอ้ยได้หุ่นพี่น้อง มีผ้าแดงไว้พร้อมเลย นั่นก็ช่างเอาออกมื้อเช้านี่ ตักกบให้เพิ่นแล้วก็เอาออกนะครับ นี่แพร่กันหมดล่ะ สิสร้างแพร่มาอยู่นี่อันบ่อที่สามเลยนี่กำลังเฮ็ด มันลมรถไถไถบ่ได้เลยพี่น้อง จ้างรถไถเพิ่นมาไถให้ไถไว้ลมติดลมก็ได้ไว้ซะก่อนให้มันแห้งซะก่อน นะครับแห้งแล้วจังค่อยมาเฮ็ดนะครับ ปรับดีๆเห็นได้บ่แบบบ่นี้นะครับ นี่ค่อยแน่นอน นี่ ปั๊บเลย เห็นบ่พี่น้อง ต่อไปพุ่นน่ะหมดสุดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หลายแสนตัวน่ะพี่น้อง คิดว่า ไทยเตรียมบ่อนี่สิหลายแสนตัวอยู่ดอกสองสามแสนพุ่นล่ะคือ ประมาณสองแสนบ่ถึงสามแสนดอกพอต้องขายไปนำนะครับ ขายออกไปเรื่อยๆนะครับเอาไว้บ่โดนบ่ได้มันกินหัวเจ้าของนะครับ มาเบิ่งพี่น้องนี่ นี่ โอ้ ใหญ่คักบ่พี่น้องใหญ่คักบ่ กบหน่อย คัดไว้อย่างดีเด้อพี่น้องคัดไว้เรียบร้อยเลยนี่ นี่ตัวละสามบาทพี่น้อง ผู้ใดได้มาเอารถตัวละสามบาทเนี่ย สามบาทกับสี่บาทเต็มอยู่ สามกระช่างมีอยู่สามกระช่าง ประมาณจากสามสี่พันตัวนี่ละ คันซ่าก็หมดเลยพี่น้องตัวละสามบาท <laughs> เดี๋ยวแต่ตัวละบาทชาติตัง กับตัวละบาทนี่ตัวละบาทนี่นี่ครับ นี่ตัวละบาทมาเบิ่งเอาเลยนี่มาเรียกเอาเลยตักขึ้นสามมือตัวละบาท มือที่สี่มือที่ห้าเปลี่ยนเลยพี่น้องง่ายไว้ขนาดเลย เปลี่ยนอาหารต่างๆนะครับ ครับเอา คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนพี่น้องเดี๋ยว ไอ้คลิปหนึ่ง นะครับ ปลูกต้นตะไคร้ไว้อย่าลืมซับต้นตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ